สวัสดีค่ะพี่น้องเก็บเห็ดเด้อ เห็ดหลังแหล่ออกพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ จ้ะ
อีกสองดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องจ๋างามแม่ง อุ้ยสองดอก พี่น้องจ๋าดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีอุ้ย
งามคักอ่ะ
อืมนี่เบิ้งดอกน้อยมันปกไว้ปกไว้
ไง
โอ้ย
นี่พี่น้องเบิ่ง บานบักใหญ่เลย
เออ
<laughs>
เมื่อวานเขาบ่เห็นเนาะ มันละร้อยบาน
เบิ่งโอ้ยหลังไหนงามคัก
ดอก ดอกแกนดอกหนาเด้อพี่น้อง ไป อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง
นี่ อีกดอกหนึงพี่น้อง ซ่อนอยู่มันซ่อนอยู่
อืม
โอ้ดอกงามดี
นี่แหละอืม
แอบไปเตะขอนใหม่
นี่อีกนะ
อะบ่บ่เห็นคือกัน อาจจะออกบ่หลายเด้อพี่น้อง
พี่น้องจ้าดอกงามๆเลยจ้า
จูมงามเนาะ
หลังแหละ อืม กล้องพร้อมบ่โฟกัส พี่น้องเห็นมาจ้า นี่ โอ้
ดอกบานโอ้ยแตก
บาน บานผุดฟู
ดอกนี้งามเนาะ
อืม
ดีอยู่ พี่น้องอีกดอกนึงเบิ่ง
แฟน
พอสี่ดอกตัวเก็บดอกแยกกันก่อน ดอกแบบใหญ่เลย
เออ ดอกบานใหญ่เลยอ่ะ
มันจ้อนครับ
เอานี่ดอกเห็ดกัน
แมน
อืม
เฮียปังกืออยากเฝ้าอยู่
อืม
พุ่นดอกหนึ่งอยู่ในพุ่น
เออเอาดอกนี้ก่อน นี่เอาดอกนี้ก่อน
มันมี
มันกินขาไปละ
มีเจ้าทิน นอนกินอยู่เบิดคืนแล้วเออ
อืม อิ่มเลยอ่ะ
เออไป นี่พี่น้องอีกดอกหนึ่ง มันบังอยู่ นี่
อืม
หลังกำลัง กำลังเลย
เอ้ยงามๆเลย หากันสามคนเด้อค่ะพี่น้องมาเนี่ย
อืม นี่
อืม นี่แน่อยู่ค่ะ
นี่แน่แล้ว
นี่ลังแหล่พี่น้อง
นี่ งามงาม
แข็งดีเนาะเฮ็ดอันนี้
งามเลย
นี่จ้ะดอกหน่อยมัน
ชู
ดอกจู มาหันแหล่ครับ อุ้ย พี่น้องจ้า ดอกเทาดอกจู้มีเบิด
เคลียร์ลมเบิด
อืมเอาได้บ่ล่ะนี่ดอก
ได้แข็งอยู่เด้ล่ะ ดอกดอกเกิดหมู่จนเฒ่าเลิกมันก็ บอกก็บ่ถือ
เอ้ยดอกนั้นคือสิเอาบ่ได้อ่ะ
อืมเกิดก้อนหมู่
อืม
จนเฒ่าเบิดแหละ
เอาแห้งโพด ไปลงมาหน่อย
เออลงไปก่อน ไป เบิ่งพี่น้อง เบิ่งอีปู <laughs> อยู่กลางป่าน้ำมันท่วม อ่าพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง แถบนี้หลายแห้ง
จักอีหยังเนาะเคียปีนทอง
เออ
บักหลายดอกหนึ่ง
แต่มันบ่เคลียร์ปีนทองไว้เขาก็บ่เห็นเลยนี่
เออ จังหวะเห็นเห็นมันง่ายแล้วมาเคลียร์เบิ่งพอนะ เบิ่งที่ละ
เบิ่งจนเฒ่านี่เบิ่งใครเห็นมัน
เดี๋ยว มันอยู่ในข้างใน
อืม
นี่พี่น้องเบิ่งที่ละนอนเป็นแงงเป็นงางอยู่
อืม เอาเอาดอกจุ่ม
เอาโทรศัพท์ถ่ายทำนะวันนี้
<laughs> กล่องเอามาบ่มีประโยชน์
กล่องบริษัทแบตนะขากลาย ไปเอาได้อยู่ได้นี่แข็งแข็งอยู่
ได้เยอะเนี่ย
จะได้มัน
ขามันแข็งอยู่ นี่ก็ไม่ได้
เดี๋ยวปกไว้คือก็
อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง
อีกทางหลังอีกดอกนึง
ไป ไปยัง อืม ดอกนึงจ้ะพี่น้องงาม
มันมันไป ดูพี่น้อง
ดอกงามพี่น้องเอ้ย
จูมงามเนาะ
อืม
พุ่นดอกนึง
อุ้ยพี่น้องจ้ามีแต่จุ่มจุ่ม โอ้ย ว่าจุ่มกับอะไรบานก็ไม่อยู่ จ้าพี่น้องจ้างามๆเลย ว้าย งามแห้ง สองดอก
สีแบบงามเลยสองดอกนี่
อืม ตอนนี้เรื่องไหนสีงามเนาะ
อืม
อืมเกิดด้นละดึงนี่ ไม่เคยเห็น เห็ดผึ่งกระจ้อนจ้ะพี่น้อง เอ้ยบักงาม โอ้ย หายากหลายมันเลย
ดอกง่ายดอกง่ายพี่น้อง
อืมดอกไง อืม งามๆพี่น้อง
นี่เพิ่งกระจ้อนพี่น้อง นี่ นี่นี่ดอกหน่อยนะ นั่งไงเห็ดขาวดินหนึ่งดอก พี่น้อง
พี่น้องเห็ดผึ้งตองจ้าเห็ดผึ้งตองแดง ดอกงาม ปาด ได้มูนอยู่เมื่อกี้สองดอกหน่อยๆเอาบุหูว่ามันเป็นเห็ดผึ้งตอง
มันแห้ง
จับขึ้นมาเออจับขึ้นมาเบิ่งจึงหูว่าเป็นเห็ดผึ้งตอง อุ้ยพี่น้อง <laughs> ปานเพิ่งซึ่งอยู่กลางทุ่งกลาง <laughs> กลางแปลน ขาวดินค่ะ เพิ่งกระจ้อนจ้ะพี่น้อง โอ้อันนี้ขาไง มีดอกนึงจ้ะ นี่ สองดอก เต็มตาหน่อยล่ะไป เออ หลังแหล่จ้ะพี่น้องแก่นแก่น อุ้ย
ดังโป๊ะ
เออหางดังโปะเลย หางดอกบ่ค่อยงามปานใด หลังมันแตกแล้ว มันสิแห้งไปน่ะ เก็บเลยละ นี่สะใจ ไป พี่น้องจ้ากำลังออก เห็ดเอ้ย น้ำมันลดเนาะ มันก็กำลังออกพี่น้อง เบิ้งนี่ดอกน้อยๆนี่ปุ๊กไปก่อน อันนี้เห็ดผึ้งต้องดำมึงนี่
อืมให้เพิ่งต้องนำ
อืม งามเนาะ
อืม
ผึ้งต้องดำจ้ะพี่น้องเบิ้งมันแห้งอยู่เดี๋ยวนี้มันแตก เอ้ยสองดอก งามๆเลยจ้ะพี่น้อง
งามดีเนาะดอกนี่
อืม เห็ดผึ้งต้อง เห็ดผึ้งกระจรบ่เอ้ยดอกนี้ พี่น้องจ้าหลังแหล่ งามงามโอ้ยขา ได้ซ้ำนี่ละ นี่หลังแหล่ นี่หลังแหล่บ้าน ก็บ้านเพิ่น มันคนละ มันคนละพันบ่ อืมพี่น้องพออีกแล้วจ้า มามามา
พี่
มาเด้อมาเด้อ อืมยายยายก็พอเอาเก็บรถยาย
นี่
เอ้ดอกนี้แห้งงามเฮ้ยติโถ
บักใหญ่เลยดอกนี่
เอ้ย เออของยายก็งามดอกมันงามเลย
เออ
จ้าพี่น้องนี่ค่ะ ผลงานเต็มตาสามคน <laughs> เอามาคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องหมองปลา Channel หน่อยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะพี่น้อง ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ